สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานเลยนะฮะ น่าจะสัก สี่ห้าเดือนได้นะครับ หลังจากที่ ครั้งสุดท้ายน่าจะเป็นช่วงประมาณสักเดือนมิถุนายนนะครับ ที่บอสทำคลิปนะฮะ ขออภัยที่ หายไปแป๊บหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วก็ก็ทำวิดีโอไว้สัก สองสาม อันนะฮะ แต่ว่ามันมีความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของ <laughs> ระบบการ โยนถ่ายข้อมูลนะครับ เวลามันไปตัดต่อวิดีโอมันก็เลย ข้อมูลหายไปเลยตัดไม่ได้ เป็นหลายๆครั้งเข้าบอสก็เลย <laughs> เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะฮะ แล้วก็ยาวมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับ วันนี้ที่คุยกันตรงกับวันที่ อ้าว วันที่เท่าไหร่เนี่ย เออวันที่ สิบสอง เดือนพฤศจิกายนนะครับ ปี สองพันยี่สิบ หรือว่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ตอนนี้ใน อเมริกานะฮะ ยอดโควิดนี่ โอ้โห พุ่งเรียกได้ว่าพุ่งปรี๊ดเลยนะฮะ ถ้าเป็นหุ้นนี่คงจะดีมากนะครับ ซึ่งอย่างเมื่อวันสองวันก่อนนะครับ ยอดผู้ติดเชื้อนี่ก็มีมากถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น คนนะครับ โดยประมาณนะครับ ในทั่วอเมริกานะครับ อย่างในโคโลราโดก็ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยจากช่วงหนึ่งที่ หลักประมาณหลักร้อยนะครับ สามร้อย สี่ร้อย นะฮะ ต่อวันนะฮะ ตอนหลังนี้ก็พุ่งมาถึงประมาณเกือบ สามพัน คนต่อวันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงที่โควิดนี้ระบาดมากๆครับในสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็มีหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในอเมริกาอย่างเช่นเรื่องของการเลือกตั้งนะครับ หลายคนในประเทศไทยก็คงจะติดตามผลการเลือกตั้งนะฮะของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในประเทศอเมริกานั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากที่มีการโหวตแล้วก็นับคะแนนไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ใน process ที่ โดนัลด์ทรัมป์ก็อาจจะมีการเรียกร้องให้มีการนับคะแนนใหม่ในบางรัฐนะฮะ ซึ่งเป็นรัฐที่สำคัญ แต่ก็ผลอย่าง ที่เขานับกันมาเป็นทางการที่ออกข่าวกันนะครับ ก็น่าจะเป็นโจไบเดนนะครับ ที่น่าจะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่นะครับ เดี๋ยวคงจะต้องมาดูนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นบ้างนะฮะ หรือว่าใครที่อยากจะดูข้อมูลเชิงลึกนะฮะ จากนักวิเคราะห์ จริงๆในบ้านเราก็มีเยอะแยะนะครับ หลายช่องทางนะฮะ ผมก็ติดตามบ้างนะฮะ โตขึ้นแล้ว <laughs> ดูข่าวเยอะขึ้นนะครับ ก็เป็นตามวัยตามเวลานะฮะ ช่วงที่ผ่านมานะครับ บอสก็ ในช่วงซัมเมอร์แล้วกันนะฮะ ช่วงประมาณช่วงเดือน มิถุนากรกฎาสิงหา กันยา นะครับ แล้วก็ต้นต้นตุลาเนี่ย ก็มีโอกาส ได้ทำกิจกรรมในช่วงซัมเมอร์นะครับ ก็ไปเล่น wakeboard นะฮะ ซึ่งก็เป็นความโชคดี ตอนนั้นไปเล่นเนี่ยก็เป็น เป็นเรือนะครับของ พี่เขยพี่สะใภ้นะครับ ที่กำลังจะ สร้างบ้านใหม่แล้วเขาก็มีเหมือนเรือนะฮะที่เป็น เป็นเรือสำหรับการเล่นกีฬาทางน้ำพวกนี้นะจาก ที่ดินที่เขาเหมือนมอบให้แล้วก็มีผู้ดูแลเป็นเจ้าของร่วมนะครับเราก็เลยถือโอกาสได้ไปเล่นซึ่งถือว่าเออก็สนุกดีนะครับเป็นกิจกรรมที่ได้ทำแล้วก็เด็กๆนะฮะลูกๆหลานๆก็ได้เล่นกันหมดเลยนะครับหลายคนอาจจะได้เห็นวิดีโอใน Instagram หรือว่าใน Facebook ของบอสนะครับก็มีคน ชื่นชมนะฮะว่าพาเด็กน้อยเนี่ย ลูกชายนะครับเจ้าโคน่าก็อายุประมาณตอนนี้สี่ขวบแล้วเมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมานะครับก็ไปเล่น wakesurf นะฮะก็ก็สนุกสนานนะครับเขาก็กล้ากลัวๆแล้วก็ตอนหลังก็จับเล่นแล้วก็เราก็พยายามทำให้มันดูปลอดภัยให้เขาไม่กลัวนะฮะมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเขาก็สนุกสนานแต่ว่าช่วงประมาณเดือนตุลาเนี่ยโอ้โหน้ำมันเริ่มเย็นมากอากาศมันเริ่มเข้าสู่ช่วงของ autumn autumn มันคืออะไรวะฤดูร้อน แล้วก็มาก่อนที่มันจะเข้าฤดูหนาวเนาะนะฮะก็เลยเล่นได้ครั้งสองครั้งแล้วก็ก็เลิกนะครับก็ตอนนี้ก็มาถึงช่วง winter ก็ต้นต้น winter นะฮะก็ที่โคโลราโดก็จะมีหิมะตกบ้างอะไรบ้าง นะครับแล้วก็แต่ที่โคโลราโดมันดีอย่างหนึ่งคือหิมะตกวันนี้อีกวันหนึ่งมันก็จะหยุดนะฮะมันจะไม่ค่อยตกติดต่อกันเป็นสัปดาห์เท่าไหร่นะแต่ว่าอากาศช่วงเช้าตอนนี้ก็ อย่างเมื่อเช้าเนี่ยก็ออกมาจากบ้านนี่ก็ลบสอง นะฮะองศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ตอนกลางวันนี้ก็จะน่าจะขึ้นไปอยู่หลักประมาณสัก เจ็ดแปดองศาถึงประมาณสักสิบต้นๆนะฮะตกกลางคืนก็จะ อุณหภูมิก็จะกลับไปอีกนะฮะในตลอดทั้งสัปดาห์นี้ก็จะค่อนข้างเย็นแต่ไม่มีหิมะนะครับส่วนสัปดาห์หน้าก็น่าจะอุ่นขึ้นนะครับในโคโลราโดนะครับก็ ยังไงเดี๋ยวบอสลองดูแล้วกันนะฮะว่าจะมี เขาเรียกว่า วิดีโอที่บอสเคยทำไว้แล้วมันทำไม่ได้อะเดี๋ยวจะเอามา เรียงใหม่นะครับแล้วก็เอามาเรียงร้อยต่อเติมกันไปนะฮะแล้วก็แล้วก็ลองลองทำแล้วก็ไปแปะไว้ใน YouTube นะครับรวมถึงทาง Facebook ก็จะเอาไปลงด้วยนะฮะใครที่ คิดถึงกันนะครับขอบคุณมากๆใครที่ <laughs> บางคนก็บอกว่าเฮ้ยบอสเลิกทำแล้วเหรอนะฮะบอสก็จริงๆไม่ได้เลิกนะครับแต่ว่ามันก็เหมือนวิดีโอที่เราทำแรกๆมันก็เป็นเหมือนช่วงแรกๆที่บอสทำนะบางทีมันความเข้มข้นเนื้อหาอะไรมันอาจจะไม่ได้ มีมากนักส่วนใหญ่จะเป็นความชื่นชอบความต้องการส่วนตัวนะครับแต่ก็หวังว่าเออน่าจะมีอะไรได้เห็นบ้างนะครับสำหรับใครๆที่ได้ดูอยู่นะครับคนไม่เยอะก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าเราก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะฮะก็ขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับการที่ยังติดตามกันอยู่นะครับไม่รู้ยอด <laughs> Subscriber นะฮะตอนนั้นรู้สึกจะมีถึงหนึ่งร้อยสามคนตอนนี้น่าจะถึงประมาณลงไปต่ำกว่าร้อยแล้วมั้งแต่ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวลองทำดูใครที่สนใจเรื่องไหนนะฮะก็ลองบอกบอสได้ครับเดี๋ยวลองทำดูแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาก็ ก็ยังทำงานนะครับแล้วก็ที่ร้านอาหารตอนนี้ธุรกิจก็ ต้องบอกว่าเหนื่อยเหมือนกันเนาะ นะเพราะว่ามี cost ในเรื่องของการใช้คอนเทนเนอร์หรืออะไรต่างๆเนี่ยที่มันมีมีจำนวนที่ต้องใช้เยอะขึ้นนะครับก็ก็ก็ยังต้องทำกันไปนะครับพนักงานของที่ร้านก็ยังมีอยู่นะครับเดี๋ยวบอสมีอะไรที่จะทำไปให้ดูนะฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองฝากติดตามกันด้วยนะครับในในเพจหรือว่าใน YouTube ของบอสครับใน BossyBoss on Story วันนี้แวะมาทักทายนะครับหากมีอะไรที่อยากจะ พูดถึงทักทายอะไรยังไงกันก็สามารถทำได้นะครับยังไงฝากด้วยแล้วกันวันนี้ขอบคุณมากครับมา say hello กันแล้วก็เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ